ประกาศวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทย อ่าวมัตตบันตอนบน ลักษณะเช่นนี้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนทุกคน โปรดระวัง อันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เกษตรกรควรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ